BTN FC ครับ ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นปลาอะไร
เอ๊ะมึงเข้าไปยืนข้างล่างดิเฮ้ยไม่ใช่
ทันหมดแล้วมึง
ช่องนี้
มานี่แล้ววะ
ระวังเข้าป่า
เป็นไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเป็นไหมเนี่ยไม่เป็นส่งมา
อันนี้
เฮ้ย กูเองโธ่
ปล่อยสิ
<laughs>
ชิบหาย
กูเอง
กูไม่กล้าไอ้นี่เบรกมากแล้ว
เปิด
ปล่อยมันวิ่งไปก่อน
ปล่อยมันวิ่งก่อน
แล้วดูคัน
หาทางขึ้นก่อน
ก็บอกแล้วมันฉมัง คันเนี้ย โอ้โหผ่านหมดเลยเว้ย
หาทางขึ้นก่อน เอ๊ะเก็บคันแดง
นี่ขึ้นตรงนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวพอมันหมดแล้วเอ๊ะมึงเอากระชังช้อนดิ
เชี่ยมันพาพัน
ดึงเข้าไป
เป็นเรื่องแล้วนะ
มึงอ่ะ ดึง
ปล่อยแค่นั้นแหละ นั่นเอานั่นก่อนไม่ต้องไปรีบแกะหรอก
เอาปลาก่อน
เฮ้ยมันเข้าแล้ว
เอ๊ะมึงวางคันนั้นอะแล้วเข้ามาเอากระชังคอยตัก
โทรศัพท์ฟังครับ โอ้ อ้าว แล้วใครผูก
สุดท้ายเป็นของไอ้เอ๊ะ
แชมป์เลยนะ มันแรดครับ
อีแรด แรด
ยังซ่าอยู่ครับ พันหมดแล้วครับตอนนี้
ระวังเขาพุ่มนะ
กลับนี่
เอ๊ะช้อน
กลับนี่กลับนี่
เว้ยไปไหนแล้ววะ
กลับนี่กลับนี่ กลับนี่หนู
ไม่เห็นคน
กลับมานี่กลับมานี่ พันมั่ว3-4 คันเลยครับ
ช้อน
มึงปิดเบรกอะไรเงี้ยเนี่ย
ไอ้เพิ่งปิดเบรกนะ เปิดให้มันสวนออกได้ ช้อนดิเอ๊ะ
ตรงนี้มันลื่น
ตัวเดียว แล้วปากแม่งแข็งนี่ปลาแรดอ่ะเด็กแน่นหรือปากก็ไม่เลย โอ้
ได้ทอดเย็นนี้แล้ว จุ่มไว้จุ่มไว้ไอ้ ดึงเข้ามา ช้อนดิ เฮ้ยมึงระวังเบ็ดเกี่ยวกระชังนะ เกี่ยวกระชังหลุดเลยนะ ไอ้ดึงอย่างนั้นเดี๋ยวก็พลิกหลุด เอ็งช้อนจากข้างหลังนี่ นั่นแหละยกเลย
ปุ๊บขึ้นมา
ไอ้ชิบหาย โยนคุยอย่างนี้นะ
เอาขึ้นก่อนดิโธ
แม่งจะล่วงน้ำไปตอนมึงโยนเนี่ยแหละ
YouTube จบกันเลยนะเนี่ยโยนอย่างงี้
จับขึ้นมา เอาเบ็ดลอดมา หมด
เอ๊ะทุกคันเลยเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย คันทุกคันเลยอ่ะ
ไอ้ดีไซน์โอ้โห
ขดโออิชิขดโออิชิ เอาอุ้มปลาดิ
จับปลาดิ จับไปเป็นอีกอ่ะ
แม่งไอ้นี่อยู่ข้างล่างอะดิ พันไอ้นี่วะ